สวัสดีครับ ท่านพี่น้อง ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับวันนี้วันที่ 24 ตุลาคม
ถ่ายเอารูปเขื่อน
2568 อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ
หันมาทางนี้หน่อย
วันนี้เป็นวันที่ทางเขื่อนได้ปิด การระบายน้ำแล้วก็ ให้เป็นลักษณะที่เรียกว่า
เอ
ให้คนลงปลานะครับคนหาปลาเนี่ยตอนนี้
๊ มาเที่ยวเขื่อนค่ะมาเที่ยวเขื่อนค่ะวันนี้ค่ะ
หาปลานะครับมีคน
คนเยอะมากเลย
เราเลยพาดูนะครับพาดู
ไปทางไหนก่อน
ตรงนี้เป็นสันเขื่อนนะครับมาดูสันเขื่อนก่อน เป็นสันเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ปลาเยอะนะฮะนี่ก็เยอะเหมือนกันแต่คนก็เยอะกว่า <laughs> ปลาหรือเปล่าไม่รู้ คนมาเยอะเหลือเกิน สันเขื่อนอุบลรัตน์นะครับสันเขื่อนอุบลรัตน์ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นร้านอาหาร นะครับ มีเรือ โอ้ ด้านล่างก็จะเป็น โอ้มีที่นั่งโอ้ต้นพยุงใหญ่ ยอดเลยนะฮะเป็นลานข้างล่าง คนเยอะ นะคนเยอะมาก เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับเขื่อนอุบลรัตน์นี่เป็นเขื่อน แกนเป็นดินเหนียวนะครับแกนดินเหนียวนะ ข้างหน้าก็จะเป็น ภูเก้าภูพานคำนะครับ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นอำเภอโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ โน่นทางโน้นก็จะเป็นอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ
สีส้มๆนี่คือเรืออะไรคะ
เรือของเจ้าหน้าที่
อ๋อ
เรือเจ้าหน้าที่ออกตรวจสำรวจ อันนี้เป็นสันเขื่อนนะครับ
โอ้คนจะเยอะอยู่ทางนี้ ข้างล่างนะคนเยอะ
เดี๋ยวเราลงไปได้
ทางไหน
ลงก้อนหินไปเลย
ไม่ได้ ลงก้อนหินก็ตกแต่เขาห้ามลงเนี่ย
ถ้าจะลงก็ลงได้อยู่
ป้าดูส่องดูปลาเขาหน่อยพี่
อ่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ปลา เห็นไหม ปลามันก็คือหอบกันคักแค่นี้
ขายบ่นี่ขายบ่นี่
บ่ได้ขายเนาะ
ขายเยอะ
โอ้คักคัก
ขายมันบ่ อ๋อไม่ได้ขาย
หมาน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 ปลาหลายปลาหลาย อ๋อเพิ่นเดี๋ยว
ข้างล่างครับ ข้างล่างกับขายอยู่ครับ
ป่าแล้วมาดูนะนี่สันเขื่อนนะครับเป็นสันเขื่อนอันนี้เป็นข้างๆของหนูคือบัวไทย
ถ่ายรูปให้หน่อยหนูอยากถ่าย
ไม่ถ่ายอ่ะ
นิ่ง
อันนี้เขื่อนเราก็จะดู มาดูด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นแอ่งที่ปลาเยอะนะครับเป็นแอ่ง คนข้างล่างโอ้ ยางลงไปนี่ก็ได้บ่เนี่ยฮะ มันมีบันไดลงอยู่เนาะ
มีค่ะ ไปไหมเขาไม่ไปหรอก
มีนี่
มีงานไป
อันตราย ห้ามพื้นที่เขตห่วงห้าม
พระเจ้าเศร้าเปิดปลามันอยู่ในนี่บ่
เออน้ำปลามันเลยขัง
ห้ามลง
ห้ามลง
มาอันนั้นบัดนี้เลยมาหากันตัวผู้ใดหลายก็ได้หลาย
ไปหาแต่อยู่หม่องนี้ติ
แม่น
อยู่ข้างล่างเพิ่นบ่หาหรือ
ครับ
ทางนั้นมันโหมันเลิกมั้ง
มัน ลึกอะครับบ่ได้หาแล้วมันเป็น
มันเลิกเนอะทั้งพุ่นเลิกเนาะ
มันเลิก
คลองเลย
ก็เลยหาแต่อยู่หม่องนี้
ปลามันน่ะขึ้นมาตอนเพิ่นสูบน้ำมันนี่มั้งมันเลยขึ้นมา
บ่แม่นเขาเจ้าปล่อย
บ่แม่นเพิ่นปล่อยน้ำจากนี้
อ๋อเพิ่นปล่อยน้ำบ่
ปล่อยน้ำ
อ๋อ
ปล่อยน้ำลง
ปล่อยน้ำลงปลามันเลยขึ้นมา
อ๋อปล่อยน้ำจาก อ๋อ
บัดนี้พอปิดน้ำปั๊บมันปลามันเลยขังอยู่นี่บัดนี้
เออ
แสดงว่ามันเป็นขวดเป็นบ่วงอยู่
บ่เป็นแอ่งตรงนี้เป็นแอ่งที่ สำหรับปล่อยน้ำประตูน้ำนะครับตรงนี้เป็นประตูน้ำ
ประตูบ่ แม่นครับน่ะ
มันจะตกเลยนะห้วย
เป็นประตูน้ำเป็นประตูสำหรับปล่อยน้ำ ปาดมันขักแท้ โอ้โหคนอยู่ข้างล่าง หาปลากันอยู่ด้านล่างนะครับเนี่ย เมื่อเช้าในเจ้าหน้าที่ก็ส่วนหนึ่งก็เอา พ่อแม่พันธุ์มันไปปล่อยลงในแม่น้ำ ที่เหลือก็ ปล่อยให้ชาวบ้านเรามาหานะครับ มีปลาใหญ่ปลาเล็กเยอะแยะ ตรงนั้นเป็นแม่น้ำพองนะครับแม่น้ำพอง แม่น้ำพองตรงนี้เป็นประตู น้ำนะครับประตูเวลาเปิดน้ำระบายน้ำในปลาจะขึ้นมานะครับปลาจะขึ้นมา วันนี้ปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ปิดประตูน้ำตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ นี่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับอุบลรัตน์ โอ้โห นี่ตรงประตูน้ำ บรรยากาศเคมูไก วันนี้วันที่ 24 นะครับวันที่ 24 ตุลาคม 2568 นะครับเป็นวัน ที่ ปีหนึ่ง จะมีครั้งหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งที่จะปิด การระบายน้ำเสร็จแล้วก็ให้ชาวบ้านเรามาหาปลาได้นะครับ ชาวบ้านเรามาหาปลาได้ เป็น จุดนี้เวลาเราปล่อยน้ำเนี่ยปลามันจะขึ้นมานะฮะ ปลาจะขึ้นมาเมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ก็จับปลาไปแล้วนะครับ จับปลาเอาไปปล่อยลงแม่น้ำคลองแล้ว ปล่อยลงข้างล่าง ตรงนี้ส่วนที่เหลือก็ให้ชาวบ้านเรามา หา นะครับให้ชาวบ้านเรามาหาได้ ครับโอ้อยู่ด้านล่างนะครับด้านล่าง เจ้าหน้าที่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เดินลงไปทางด้านล่างนะครับ จะลงไปข้างล่างแต่ตอนนี้มาดูข้างบนนี้ก่อน ครับ ว่าเนี่ย อุบลรัตน์แดมนะครับ แดม เป็นประตูน้ำ3 ประตู ประตูน้ำประตูน้ำ3 ประตู เดี๋ยวเราจะ ลงไปด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะรอคลิปต่อไปนะครับเราจะ ด้านล่างนะครับ ปลาบึกใหญ่นะครับจัก100 โลเนาะเนี่ยประมาณ300บ่100 กิโลขึ้น ปลาบึกใหญ่ครับปลาบึกใหญ่
เขา
ปลา ปุ่มเอา กินเหมือนหมู่บ้านตัวนี้เนาะ
เกี่ยวขึ้นมาได้ จังไหนจังหัน
ต้องเป็นทีมงานครับหลายคน
ทะเบียนรถกัน
ปลาบึกนะครับปลาบึกปลา พี่น้อง
ชี้ หลายพันเลยเธอ ชี้หน่อยเอาไปชี้ดู
ระวังรถด้วย ปลาบึก
จากโลละค่ะคุณบาท
ประมาณ300 กิโล ครับปลาบึกใหญ่ปลาบึกใหญ่นะครับ มันลอยใช่ไหม เรามาดูเราจะพามาดูนะครับ จุดที่ เซียนปลาทั้งหลายมาจับปลา เซียนปลามาจับ วันนี้วันที่ 24 ตุลาคมนะครับ เป็นวัน ปิดประตูน้ำนะครับปิดประตูน้ำ ประตูระบายน้ำ ปลาก็จะขังอยู่ ก็เปิดให้ ชาวบ้านมาหาปลาได้นะครับ เราจะพาไปดูจุดที่ ปลา ด้านล่าง โอ้โห นะนี่ด้านนี้ด้านล่างนะครับ เรายังอยู่ข้างล่างอีก โอ้เซียนทั้งหลายกำลังหาอยู่ข้างล่างแล้วเราไปดูลงไปด้านโน้น จุดเลย โอ้โห มาดูปลา เซียนทั้งหลายเอาขึ้นมาเยอะนะฮะ
เพิ่มปวดนี่ ปลาเนี่ย
โอ้อะไรวะ
บอมบอกว่าบอม
พวกนี้เขาเอิ้นปลายัง
มานี่ มานี่
ปลากำลังชั่งกันนะครับปลา
แต่ละพยาศาสตร์
บึก
หายากเยอะ
ตอนนี้กำลังซื้อขายกันอยู่นะฮะ มีทั้งรุ่นเดอะรุ่นบิ๊กรุ่นสมอล
ว่า เอาก็ไปลาบ ลาบแน่หมูแน่
โอ้ตัวใหญ่มาก
ทอนมา50 บาท
ตัวนี้จักบาทครับเนี่ย
ตัวใหญ่จะบาทเนาะเดี๋ยวพี่ให้เอาไป นะตัวนั้นตัวใหญ่ เอาลูกออกมาเที่ยว
ตัวนี้มันเอาเงิน
อะไรเนี่ยคนที่ซื้อประมูลเลยครับ ช่างเลยช่างเลย
มาสร้าง
ช่างเลยครับช่างเลย
นี่สอง ได้อยู่ดอก2 3 4 โล
3 โลครับ
โอ้มันดินครับดิน
ปลาเนี่ยมันจอย
มันจอย
มันไข่ออกแล้ว
ปลาใหญ่ใครอยู่
ว่ามันยังว่าท่านยังไงรุ่นนี้
คุ้มค่าปลาใหญ่
ใช่ไหมเอาตัวใหญ่แล้ว
3 โลครับ
ตัวนี้กับพ่อไปมกได้อยู่
3 กิโล 150เลขบัญชี
ได้ครับ
กิโลละ50 บาทมั้งเนี่ย
เอาตัวนี้เนาะ
เอาตัวใหญ่ไปเลยเอาตัวน้อยขึ้นตัวใหม่เพิ่น เขาก็มาปั่นเอาที่นี่
<laughs>
บ่ตัวใหญ่ดอก ตัวน้อยๆนี่ มีคนจองบ่ตัวน้อยเนี่ย
ตัวนี้ผมตลาดนี้ผมบอก
ตัวนี้มีคนเอาบ่
สองตัวนี้บ้านมีคนเอาครับ
ผมจะเอาตัวนี้ละ
เอาไปเลยครับ เอาไปเลย
เอาสั่งให้เนี่ย สั่งให้เนี่ย
3 โลครับ
เอาตัวนี้น้ำใหม่ ตัวน้อยใช่ไหม
เอาตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ออกให้แน่นี่
ผมจองตัวนี้เด้อ
ดึงแม่
4 โล
ดึงกันแล้ว เดี๋ยวเสีย
โอนเงินเอาไปเทีละตัวแม่ เพิ่นสิดึงออกทีละตัว
ตัวนี้ผมเอาเด้อ
จ้า เอาตัวนี้
ผมจะเอาตัวน้อย
ตัวนี้ผมเป็นเจ้าของเพิ่นว่ามีผู้จองจังได๋